เข้ามานะคะ รู้สึกโอ่อ่ากว้างขวางแล้วก็ดู luxury มาก ๆ ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ด้านบนค่ะ เพราะว่าโครงการเนี่ยออกแบบแบบ double volume ค่ะทำให้เราเข้ามาแล้วรู้สึกกว้างค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนั่นคือการตกแต่งแบบ homey luxury ค่ะทำให้เรารู้สึก luxury ไปด้วย แต่ก็รู้สึกอบอุ่นไปด้วยค่ะ กระจกทางด้านบนนอกจากจะให้แสงส่องถึงแล้วเนี่ยโครงการยังเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยค่ะ เพราะเขาใช้กระจก temper ดังนั้นนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยเลยค่ะ โซนแรกนะคะที่พลอยจะพาไปดูคือด้านขวาค่ะ นั่นคือ Family Room นั่นเอง ห้อง Family Room นี่พลอยว่าทำกิจกรรมได้หลายอย่างมาก ๆ เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังร้องคาราโอเกะเล่นบอร์ดเกมนะคะ หรือว่าจะเป็นปาร์ตี้เล็ก ๆ ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะพลอยว่ารองรับคนได้มากกว่า 15 คนเลยค่ะ และโซนต่อไปนะคะ เป็นโซนที่พลอยชอบที่สุดในบ้านหลังนี้ค่ะ เรียกว่าเป็นไฮไลท์ที่ดีที่สุดในบ้านหลังนี้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ห้องรับแขก double volume จะทำให้คุณได้ take view chill ๆแบบ luxury ค่ะ
ห้องนี้ถูกออกแบบมาให้มี double volume ค่ะ คล้ายกับทางเข้าบ้าน ช่วยให้บ้านดูโอ่อ่าหรูหรา ใช้เป็นพื้นที่โชว์รสนิยมเจ้าของบ้านทางด้านดีไซน์และเฟอร์นิเจอร์ รวมถึงความเป็นอยู่ด้วยค่ะ มองออกไปด้านนอกก็จะเห็นสระว่ายน้ำและสวนส่วนตัว เหมือนว่ามีวิลล่าอยู่ในบ้านของเราเอง